สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูตั้มอีกแล้วนะครับ รายวิชาสังคมศึกษานะครับ ก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นเลย สวัสดีปีใหม่เด็กๆทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ อ่า ปีนี้เป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ เราขึ้นปีใหม่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูก็ขออวยพรนะครับ ให้เด็กๆเนี่ย อ่า เป็นเด็กดีนะครับ เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็ของคุณครูด้วยนะครับ อ่า มาในวันนี้นะครับ ก็เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่เนี่ย ชื่อเรื่องว่าชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะครับ มาเริ่มกันที่บทที่หนึ่งเลยนะครับ บทที่หนึ่งเนี่ย เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานั่นเองนะครับ รอบตัวเราเนี่ยมีสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นมากมายเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวคิดสำคัญกันนะครับ ว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีแนวคิดอย่างไร สิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์ต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์ เราจึงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม และแนวทางการอนุรักษ์ฟื้นฟู เพื่อให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดี เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยของเราอย่างมีคุณภาพนะครับ อันนี้ก็คือแนวคิดสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เด็กๆเราเรียนกันอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ อ่า บางคนอาจจะยังเปิดไม่เจอนะครับ หน้าหนึ่งร้อยสิบนะครับ เด็กๆเปิดไปได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันต่อเลยครับ ไปกันเลย ต่อไปนะครับ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ หน้าข้างๆกันเลยนะลูกนะ จะมีกิจกรรมนำก่อนเรียนนะครับ มาให้เด็กๆได้ฝึกลองทำดูนะครับ เป็นกิจกรรมนำก่อนเรียนนะครับ เป็นเหมือนกับแบบทดสอบอะครับ แบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ก่อนเรียนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมนี้กันนะครับ โจทย์ก็บอกว่า บอกสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากรูปภาพนะครับ นักเรียนก็ดูรูปภาพจากในหนังสือได้เลยนะครับ เขาให้รูปภาพนักเรียนมานะครับ ว่าในรูปภาพนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ที่เกิดขึ้นเองเลยนะครับ ตามธรรมชาติเลยนะครับ นักเรียนลองดูสิครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง อ่า จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ ห้า อย่างนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ ห้า อย่างนะครับ เมื่อนักเรียนรู้แล้วนะครับ ดูจากรูปภาพแล้วนักเรียนรู้แล้วว่าเป็นสิ่งแวดล้อมอะไรที่เกิดขึ้นเองบ้างนะครับ มีทั้งหมด ห้า อย่างนะครับ นักเรียนก็เขียนเติมลงไปเลยนะครับ เขียนเติมลงไปเลยด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ อ่า จะมีอยู่ ห้า ข้อนะครับ จะมีช่องว่างอยู่ ห้า ข้อให้นักเรียนได้เติมลงไปนะครับ อ่า เด็กๆลองดูซิ ลองดูซิ มีอะไรบ้าง อ่า ลองดูครับ คุณครูให้นักเรียนทำเองนะ คุณครูไม่บอกนะ ในรูปภาพเนี่ยก็จะมีพวกป่าไม้ ภูเขา ใช่ไหมครับ มีสัตว์เลี้ยง มีสัตว์ มีควาย มีคน มีบ้านเรือน มีโรงเรียน มีถนน มีแม่น้ำตัดผ่าน มีดวงอาทิตย์ มีก้อนเมฆนะครับ อ่า เยอะแยะเลย มีกองฟางด้วย นักเรียนลองดูเลยครับว่าสิ่งที่นักเรียนเห็นหรือสิ่งที่คุณครูพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย สิ่งใดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ นักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยนะครับ อ่า ทำเลยครับ ทำเลยลูก เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เด็กๆไม่ต้องถ่ายรูปส่งเข้าอัลบั้มนะครับ ไม่ต้องถ่ายนะครับ เพราะว่าเป็นแค่กิจกรรมฝึกให้นักเรียนเนี่ยได้ทำก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแค่นั้นเองนะครับ เป็นกิจกรรมให้นักเรียนฝึกทำเล่นๆนะครับ ไม่ต้องถ่ายรูปส่งเข้าอัลบั้มนะครับ อ่า เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะครับ อ่า ไปกันเลย อย่าลืมทำให้เสร็จนะครับเปิดมาถึงหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ หน้า หนึ่งร้อยสิบสอง ในหนังสือนะครับ นักเรียนจะเห็นหัวข้อแรกเลยนะครับ ที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้ก็คือ สิ่งแวดล้อม ซึ่งปรากฏระหว่างบ้านกับโรงเรียน อ่า นะครับ นักเรียนจะมีความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างบ้านกับโรงเรียนเป็นประจำเลย เป็นแทบจะทุกวันเลยใช่ไหมครับ อ่า นักเรียนก็จะต้องเห็นสิ่งแวดล้อมเยอะแยะเลยนะครับ ระหว่างที่นักเรียนเดินทางเนี่ยจากบ้านมาโรงเรียนเนี่ย นักเรียนก็จะพบกับสิ่งแวดล้อมเยอะแยะเลยนะครับ ที่เวลานักเรียนนั่งรถอยู่เนี่ย นักเรียนก็มองออกไปนอกหน้าต่างนะครับ นักเรียนก็จะเห็นสิ่งแวดล้อมนั่นแหละครับ ที่เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมทั้งนั้นเลยนะครับ ที่อยู่รอบตัวนักเรียนนะครับ ระหว่างทางจากบ้านของเราไปโรงเรียน ถ้าเราสังเกตจะเห็นสิ่งต่างๆมากมาย ทั้งสิ่งที่มีชีวิต และสิ่งที่ไม่มีชีวิต เช่น ต้นไม้ แม่น้ำ ก้อนหิน สัตว์ แมลง ถนน รถยนต์ อาคาร สิ่งก่อสร้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวนักเรียนนั่นแหละนะครับ เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าเราจะเห็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เด็กๆก็รู้ไปแล้วใช่ไหมครับ ทราบไปแล้วว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเรียกว่าอะไรนะครับ เรียกว่าอะไรนะอ่าดีมากนะครับ เรียกว่าสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับ จำแนกได้ออกเป็นสองประเภทนะครับ นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ กับสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นนั่นเองนะครับ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนสิ่งแวดล้อมประเภทแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าระหว่างบ้านกับโรงเรียนเนี่ยจะมีสิ่งแวดล้อมอะไรกันบ้างนะครับ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ นักเรียนได้เคยสังเกตไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น น้ำ ดิน หิน แร่ อากาศ แสงแดด เมฆ ต้นไม้ สัตว์ป่า สิ่งแวดล้อมเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และจำเป็นต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์ เช่น เราหายใจสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไป เราบริโภคอาหารที่เป็นผัก ผลไม้ และเนื้อสัตว์นะครับ อันนี้ก็คือความหมายใจความนะครับของสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นเองเลยนะครับ ดูได้อย่างรูปภาพนะครับที่เห็นไหมครับ คุณครูยกตัวอย่างให้ดูอยู่หน้าจอเห็นไหมลูกอ่านั่นแหละครับคือประเภทของสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นักเรียนเห็นภาพอะไรบ้างครับ ลองดูที่หน้าจอซิลูก ดูที่หน้าจอซิเห็นภาพอะไรบ้าง อ่ามีพวกสัตว์ใช่ไหมครับอ่าแล้วมีอะไรอีกลูก อ่าแม่น้ำมีปลาว่ายอยู่ในแม่น้ำนะครับ มี อะไรครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติคืออะไรลูก อ่าป่าภูเขาใช่ไหม อ่ามีก้อนเมฆด้วย มีพระอาทิตย์ด้วย นั่นแหละครับ คือสิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างก้อนเมฆเนี่ย มีใครไปสร้างขึ้นมาได้ไหมครับ ได้ไหมลูก อ่าไม่ได้ ใครจะไปสร้างก้อนเมฆขึ้นมานะครับ ก้อนเมฆเนี่ย ก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ รวมถึงสิ่งต่างๆ ที่นักเรียนได้เห็นอยู่ในรูปภาพนี้ด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งแวดล้อมนะครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบที่สองกันเลยครับ ต่อไปเป็นสิ่งแวดล้อมประเภทที่สองนะครับ อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสามนะครับหนึ่งร้อยสิบสามนะลูกอ่าหน้าข้างๆกันเนี่ยนะครับ สิ่งแวดล้อมประเภทที่สองก็คือ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือคนเป็นเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นนั่นแหละครับ เป็นผู้ทำขึ้นมานะครับ เช่น บ้าน อาคาร สถานที่ ถนน รถยนต์ สิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน และในโรงเรียน สิ่งแวดล้อมเหล่านี้ เกิดจากมนุษย์ เป็นผู้สร้างขึ้น หรือเป็นผู้ผลิตขึ้นนั่นเองนะครับ คิดค้นผลิตขึ้นมา เพื่ออำนวยความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน หรือใช้ประโยชน์ ในการดำรงชีวิต เช่น บ้านเรือน ใช้เป็นที่พักอาศัย อาคารเรียน ใช้เป็นที่เรียนหนังสือ รถยนต์ ใช้เป็นพาหนะในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้สะดวกและรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างนะครับของ สิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของ ตัวเราหรือ บุคคลหรือมนุษย์นั่นเอง นะครับ อ่าเห็นไหมครับว่าจะแตกต่างกับข้อแรกนะครับ ข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ธรรมชาติสร้างขึ้นใช่ไหมครับ ข้อสองเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์นะครับสร้างขึ้นหรือคิดค้นหรือประดิษฐ์ขึ้นนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับดูของใช้อ่าดังรูปภาพที่ คุณครูตั้มยกตัวอย่างมาให้ดูเห็นไหมของใช้เยอะแยะเลยนะครับ ในบ้านของนักเรียนมีของใช้ประเภทไหนบ้างลูกประเภทไหนบ้าง อ๋อ มีไมโครเวฟใช่ไหมครับอ่ามีไมโครเวฟ มีตู้เย็นมีไหมลูกมีไหมอ่าต้องมีอยู่แล้วตู้เย็น นะครับ มีขาดอะไรไม่ได้อีกลูกขาดอะไรไม่ได้อีก อ๋อคุณแม่บอกมีเตารีดด้วยนะครับเตารีดนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องรีดเสื้อผ้า นะครับ แล้วอ่ามีที่รีดเสื้อผ้าแล้วก็ต้องมีที่อะไรอีกลูก ที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าที่อะไรอีก อ่าที่ซักเสื้อผ้านะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งของจำเป็นนะครับที่เพื่อ ตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกสบายด้วยนะครับเห็นไหมครับมีรูปภาพเยอะแยะเลย นะ ต่อไปหน้าร้อยสิบสี่นะครับร้อยสิบสี่นะครับ เป็นหัวข้อเรื่องความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะครับอ่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความสำคัญต่อตัวเราแล้วก็ต่อบุคคลอื่นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับหรือเป็นสิ่งแวดล้อมที่ ที่อะไรนะจำได้ไหม อ่าที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทั้งสิ้น นะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยล้วนมีความสำคัญและมีคุณค่าต่อการใช้ชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะครับ รวมทั้งคนเราในด้านต่างๆด้วย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ย ก็มีความสำคัญอะไรกันกับตัวเราบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกันก่อนเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ดิน อ่านักเรียนรู้จักดินไหมลูก อ่าประโยชน์ของดินมีอะไรบ้างใครทราบบ้างลูกใครทราบบ้าง อ๋อถ้ายังไม่ทราบนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันนะครับ ประโยชน์ของดินเนี่ยก็คือ ใช้เป็นพื้นนะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับใช้เป็นพื้นนะครับของที่อยู่อาศัยเวลาเราปลูกบ้านเนี่ยเราก็ต้องปลูกบ้านบนดินใช่ไหมครับอ่ารวมถึงยังใช้ปลูกพืชด้วยนะครับแล้วก็ใช้ปั้นเครื่องใช้ต่างๆนะครับดินเนี่ยสามารถเอามาเป็นเอามาทำเป็นอะไรครับอ่ามาทำเป็นเครื่องปั้นดินเผาใช่ไหมครับมาเป็นเครื่องใช้ต่างๆนะครับนี่คือ ประโยชน์ของดินนะครับต่อไปเรามาดูประโยชน์ของน้ำบ้าง นะครับ น้ำเนี่ยใช้ในการอุปโภคแล้วก็บริโภคนะครับเราสามารถนำน้ำเนี่ยมาดื่มมารับประทานได้นะครับรวมถึงน้ำเนี่ย ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการเกษตรด้วย นะครับนั่นก็คือนำน้ำไปทำไมครับ อ่านำน้ำไปรดแปลงผักใช่ไหมแปลงผักแปลงผลไม้ไปรดในท้องทุ่งท้องนาใช่ไหมครับ อ่า รวมถึง ยังเป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำด้วยนะครับอ่าค่อนข้างมีประโยชน์เยอะเลยนะในเรื่องของน้ำนะครับ ต่อไปต่อไปมีประโยชน์ไม่แพ้กันนั่นก็คือป่าไม้ นะครับป่าไม้เนี่ยจะเป็นแหล่งอาหารนะครับทั้งของคนแล้วก็ของสัตว์ นะครับรวมถึงยังเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าด้วย นะครับ อ่านักเรียนจะสังเกตว่าเวลาที่ เราไปเที่ยวสวนสัตว์เนี่ย อ่าสัตว์ก็อยู่ในกรงใช่ไหมครับอ่าบางทีบางสัตว์บางตัวก็อาจจะเกิดกับอาการเหงาหงอยมั่ง นะครับเกิดในเรื่องของจำกัดพื้นที่มั่งไม่ค่อยสะดวกสบายนะครับไม่ค่อยมีอิสระเหมือนตอนที่เขาอยู่ในป่าใช่ไหมครับอ่าป่าก็จะมีพื้นที่กว้างใหญ่นะครับมี ความอุดมสมบูรณ์นะครับสัตว์ป่าก็ชอบนะครับรวมถึง เป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำลำธารด้วยนะครับอ่าถ้าไม่มีป่าไม้ก็ไม่มีลำธารแล้วก็ไม่มีน้ำนะครับ ส่วน สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างสุดท้ายนะครับที่ยกตัวอย่างมานั่นก็คือน้ำมันนั่นเอง น้ำมันนะครับเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้านะครับรวมถึงยังใช้ขับเคลื่อนยานพาหนะด้วยนะครับ เวลาคุณพ่อคุณแม่นะครับขับรถมาส่งนักเรียนนะครับ เวลา ขับรถเนี่ยก็ต้องเติมอะไรครับเติมอะไร อ่าเติมน้ำมันรถไม่มีน้ำมันวิ่งได้ไหมลูก ถูกต้องครับวิ่งไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือ ตัวอย่างนะครับของ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแต่จริงๆแล้วยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับนี่เราแค่ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ศึกษานะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างของสิ่งแวดล้อมนะครับที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับเรายกมา ให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นพาหนะในการเดินทางที่สะดวกและก็รวดเร็วนะครับรถไม่ติดด้วยนะครับแต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางสูงนิดนึงนะครับแต่ก็สะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วนะครับ ส่วนอย่างที่สองก็คือโรงเรียนนะครับโรงเรียนโรงเรียนมีไว้ทำไมครับ อ่าเป็นสถานที่นะครับให้นักเรียนมาศึกษาหาความรู้นะครับมาเสริมสร้างประสบการณ์ต่างๆนะครับให้กับชีวิต นะครับต่อไปนะครับก็คือบ้านนะครับบ้านแน่นอนครับบ้านมีไว้ทำอะไรครับ อ่ามีไว้นอนมีไว้อาศัยนะครับแล้วก็มีเอาไว้ให้นักเรียนเนี่ย ได้พักผ่อนพักพิงนะครับอ่าอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับสุดท้ายเลยก็คือรถนั่นเองนะครับรถนักเรียนรู้อยู่แล้วประโยชน์ของรถคืออะไรลูก อ่าใช้เดินทางไปไหนมาไหนใช่ไหมครับ รวมถึงถ้าเป็นรถกระบะเนี่ย หรือรถบรรทุกเนี่ยยังสามารถที่จะบรรทุกสิ่งของได้เยอะๆไปไหนมาไหนได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์นะครับของ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ได้ดูได้ศึกษากันนะครับ นักเรียนก็ได้ทราบไปแล้วใช่ไหมครับ ในเรื่องของความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วแล้วก็ในเรื่องของประเภทของสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมมีกี่ประเภทนะครับ อ่ามีสองประเภทนะครับ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่ ธรรมชาติสร้างขึ้นกับสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เด็กๆก็ต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ถ้าเราดูแลสิ่งแวดล้อมได้ดีเนี่ยก็จะเป็นเหมือนภาพซ้ายมือเลยเห็นไหมครับ สิ่งแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ นะครับ ถ้าเกิดเราดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ดี นะครับ ไม่ช่วยกันดูแลธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นเหมือนภาพขวาเห็นไหมครับเกิดความแห้งแล้งนะครับ สิ่งแวดล้อมธรรมชาติไม่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ และเดี๋ยวเรามาพบกันครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย แล้วพบกันนะครับเด็กๆ